สบายดีพี่น้อง ปองปายสุภสุคน เอฟ ซี ทุกท่านอามื้อนี้แม่ใส่เพิ่นได้กาเกียม อ่าเข้าใส่บาตรพี่น้องรอท่า ใส่บาตรยามมื้อเช้า พี่น้องเอ้ย ได้แม่ใส่ สวัสดีแม่ใส่
สวัสดี
อ่าแม่ใส่เพิ่นสิ
เออใส่เลย
ตักบาตรแต่เช้าเนาะ
บาท
รอท่ายาคูเพิ่นมา แล้วก็สิ
บาทเริ่มต้นปีใหม่พี่น้องเอ้ยก็จะได้ไปใส่บาตร
ตักบาตร เอ่อเฮ็ดบุญทำทานยามมื้อเช้า ยาคูเพิ่นมาก็ถือว่า อ่าใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ
อืมพาคนมาก่อนพี่น้อง
แต่ละมื้อแม่ใส่ก็ได้เฮ็ด เอานึ่งข้าวใส่บาตรแต่เช้าแต่ละมื้อ และมื้อนี้นี่ก็ยังรอท่ายาคูเพิ่นมา เพิ่นจะมาบิณฑบาต ผ่านหน้าบ้าน เมื่อใดเพิ่นมาการถือว่าได้ใส่นะเพราะว่า เพิ่นก็ไปหลายที่หลายทาง ตะวินตะเวน กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นรอท่ายาคูเพิ่นมา ยาคูกำลังมาโพ้นไกลๆพุ่น กำลังมากำลังมาอยู่ไกลๆจังหน่อยมาฮอด โอ้ กำลังมากำลังมา เดี๋ยวนี้กะมีผู้คน ใส่บาตรอยู่ตามแคมทาง เพื่อยังครู อ่ามาฮอด รอทาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รอทารอทา ยังอยู่ไกลๆพุ่น อ่ายาคูเพิ่นก็มาแล้วเนาะ ตอนนี้แม่ใสก็ได้ ใส่บาตรตักบาตร ยามมื้อเช้า อ่ะ หลังจากใส่บาตรแล้วแล้วแม่ใส่เพิ่นก็ได้มา อันวางก้อน ข้าวก้อนอยู่ ตามสถานที่ อัน ข้างแคมเฮือนเนาะให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าฐานเพิ่นได้ อยู่ได้กินนำ ว่าสั่นตามฮีตตามคอง
อยากสั่งทาง
ประเพณีของคนลาวเฮาเชื่อถือนะ หลังจากใส่บาตรแล้วก็มาวางก้อนข้าวแบบนี้นะอ๋อ สำหรับคลิปนี้น้องตู่พะวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ทุกทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ขอฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พะวง เด้อมีความคิดเห็นใดก็คอมเมนต์มาในช่องน้องตู่พะวงเด้อพี่น้องขอบใจละลายสบายดี
บ๊ายบาย
พบกันในคลิปต่อไปพี่น้อง